สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับเราจะเกมมากขึ้นไปกับผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Raja of the Ganges
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ความจริงออกมาสักพักแล้วนะครับ แต่เป็นอีกเกมหนึ่งที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในหมวดเกมอ่า strategy game นะครับ งาน International Board Game Award นั่นเองนะครับผม ในปี สองพันสิบเจ็ด มั้งหรือ สิบแปด วะ ปีปี สองพันสิบแปด เออ ปี สองพันสิบแปด น่าจะนะครับผมอ่าเพราะตอนนั้นผมยังอ่านข่าวกับ เจ ซี อยู่เลยถ้าจะไม่ผิดนะครับกับเกมนี้นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ย เจ ซี Board Game Wanderer เนี่ยก็ยุให้ผมหาเล่นมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เนี่ยผมเพิ่งหาหาซื้อมาได้นะครับผมก็เลยเอามาลองเล่น แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว Resource Management ที่แล้วก็ Worker Placement ที่ Resource ของเราเนี่ยจะเป็นลูกเต๋านะครับผม และลูกเต๋าเนี่ยที่สำคัญเห็นไหมมันจะมีหน้าอยู่หลายหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละหน้าก็จะมีผลในการใช้งานมันต่างกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับผม นี่คือ setup สำหรับ player นะครับผมซึ่งการ setup player เนี่ยผมขอ setup ให้ดูแค่คนเดียวแล้วกันนะครับผมอ่าให้ดูว่าระบบเกมยังไง เราก็แค่จินตนาการว่าถ้าเกิดว่ามีคนอื่นมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวแต่ละคนเนี่ยจะมี worker คนละ สาม ตัวนะครับ แล้วก็จะมีบอร์ดคนละ หนึ่ง อัน อันนี้จะเป็นบอร์ดเอาไว้เก็บลูกเต๋านะครับ ไม่มีอะไรความจริงนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่อันเนี้ยมันบอกให้เรารู้ว่าเฮ้ยลูกเต๋าเรามีได้เต็มสุดเท่าไหร่ ซึ่งก็จะมี สิบ ช่องในการวางลูกเต๋านะครับผมก็ตามมือ สิบ มือเลย แล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นอ่าเป็นเหมือนบอร์ดเมืองของเราอ่าเดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆแบบไปเดินทางหาของหานู่นหานี่ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงตอนเล่นนะครับ เริ่มมาเรามีแค่นี้และลูกเต๋าสีละ หนึ่ง ลูกนะครับ มีทั้งหมด สี่ สีแล้วก็ทอยปั๊บทอยเสร็จครับก็วางไว้ในสล็อตต่างๆอ่าไม่มีผลนะครับ เราจะวางมือไหนก็ได้เราอยากให้ไอ้บอร์ดนี้วางมือไหนก็วางตรงนั้นแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ worker สามตัวบอกไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็จะเอา worker ของเราเนี่ยอีก สาม ตัวไปนอนไว้ในที่ต่างๆนะครับ ตามที่มันบอกไว้เนี่ยมันจะมี marker บอกอยู่ว่าเอ้ยเนี่ยเอา worker มานอนอย่างนี้ ซึ่งให้เราปลดล็อกในภายหลังนั่นเอง เกมนี้เราจะมี worker ได้มากที่สุดแค่ ห้า ตัวเท่านั้น หมายความว่าในนี้เราจะได้แค่ สอง ใน สาม โดยที่ตัวแรกได้มา แล้วก็ทำให้เรามี worker เพิ่มขึ้น แต่ตัวที่ สอง ได้มาครับให้เราโยนทิ้งไปจะไม่ได้นะครับ แต่ตัวที่สามเนี่ยก็จะทำให้มี worker มากขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ มากสุด ห้า ตัว แต่ส่วนใหญ่เวลาเล่นก็จะได้แค่ สี่ นั่นแหละ ยกเว้นคนที่จะทำทั้ง สาม track เลยเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับผมอ่านอกจากนั้นครับก็เอาเม็ดสีของเราครับวางไว้ตามนี้ เอานุชวางไว้ตามนั้นเรียบร้อยครับ จบการ setup ทุกคนทำตามนี้หมดเลยนะครับผมอ่าอันนี้ตัวที่ track เนี่ยก็จะมี track แต้ม ส่วนอีก track หนึ่งครับตรงนี้จะเป็น track เงินนะครับ โดยที่ setup เนี่ยเราจะเริ่มที่ สาม บาทนั่นเอง แล้วคนที่เล่นคนที่ สอง จะ สี่ บาท ห้า บาท แล้วก็ หก บาทตามลำดับอ่าคนแรกจะเป็น สาม บาทนะครับ แล้วคนแรกเนี่ยก็จะเอา first player token ไปเป็นลูกช้างโง่ๆอันนี้นะครับผมไว้กับเรานั่นเองนะครับอ่ะ นี่ก็คือการ set up นะครับเริ่มต้น มาดูวิธีเล่นครับ เดี๋ยววิธีเล่นเนี่ยเราก็จะผลัดกันวาง worker ตามสไตล์ worker placement เลย แต่ว่าอย่างที่เห็นหัวตาลายมากๆเลยมีหลายจุดมากให้วางนะครับแต่นี่จุดที่จะวาง worker สำหรับเกมนี้ครับอ่าบอร์ดต้องบอกไว้ก่อนบอร์ดจะมี สอง ด้านบอร์ดนี้จะสำหรับเล่น สามถึงสี่ คน ซึ่งบอร์ดตรงนี้นะครับอีกบอร์ดหนึ่งจะเอาไว้เล่น สอง คนนั่นเองอีกฝั่งหนึ่งวาง worker เนี่ยเราจะวางในจุดสี่เหลี่ยมทั้งหลายแหละเนี่ยมีจุดนี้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 แล้วก็จะมีจุดตรงนี้มีจุดตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้นะครับผมหมดแล้วนะครับนี่คือจุดที่เราสามารถวาง worker ได้นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าข้างในจุดนั้นมีรูปอยู่คือเราจะต้องเสียของนั้นๆด้วยส่วนใหญ่จะเป็นแค่เงินกับแต้มเอ้ยไม่ใช่เงินแต้มเงินกับลูกเต๋านะครับอย่างเช่นถ้าผมจะทำอ่า action ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องใช้ลูกเต๋าหน้าหกเสียไปอันหนึ่งสีอะไรก็ได้ถ้าไม่มีบอกสีอ่าหรือถ้าตรงนี้ครับก็ต้องใช้ลูกเต๋าสีส้มครับหน้าอะไรก็ได้ถ้าไม่มีบอกหน้านะครับส่วนใหญ่อ่าก็จะมีบอกหน้าบอกสีนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ครับคือใช้เงินอ่าถ้าเป็นรูปเงินก็ใช้เงินเวลาคนวางคนแรกเนี่ยก็จะใช้เงินถูกสุดแล้วก็ลองมาไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจนใช้เงินแพงสุดนะครับตรงนี้ใช้ลูกเต๋าหน้าอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้นะครับส่วนเนี้ยก็ไม่ต้องใช้เลยเลยเท่าช่องว่างเนี่ยคือฟรีนะครับฟรีจ่ายเงิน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 อ่าตามนี้ให้รู้ทั่วกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะต่อไปมาดูช่องต่างๆมาดูวิธีชนะก่อนดีกว่านะครับวิธีชนะเนี่ยเดี๋ยวเกมนี้มันจะมีอันนี้เรียกว่าค่า fame นะครับหรือเรียกว่าแต้มก็ได้นะครับมันก็จะ ไปเรื่อยๆฝั่งนี้ส่วนเงินครับเวลาเราได้มากขึ้นอ่ะมันจะไปเรื่อยๆฝั่งนี้ครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เงินกับ fame อ่ะมันมัน cross กันมันข้ามกันไปได้เนี่ย ชนะเลยนะครับผมก็จบเกมทันทีเวลาจบเกมครับเราก็จะเล่นให้ถึง player สุดท้ายของรอบนั้นนะครับอีกคนละตาเลยก็คือวางแค่คนละตัว แล้วก็มาดูว่าจะมีใครที่จะนำการ cross ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามี cross มากกว่าหนึ่งคนก็ดูว่าใครเลยไปมากกว่ากันประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือเป็นวิธีจบเกมที่แปลกประหลาดดีแต่ก็เท่ดีนะครับก็คือเราก็ต้องเลือกว่าเฮ้ยเราจะเก็บแต้มเยอะๆหรือจะเก็บเงินเยอะๆหรือจะเก็บเงินกับแต้มให้มันไปรวบกันมันจบตรงนั้นก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราจะเน้นเลยนะครับผมอ่ะต่อไปมาดูว่าช่องต่างๆทำอะไรได้บ้างนะครับ มาดูการหา resource กันดีกว่า การหา resource ก็จะมีช่องตรงนี้นะครับผมที่ลงตรงเนี้ยก็ได้เต่าสีส้มอ่าอีกคนนึงมาลงนี้ก็ยังลงได้ก็ได้เต่าสีส้มเหมือนกัน พอลงครบสองคนก็ลงอีกไม่ได้แล้วตามสไตล์ worker placement เลยที่อยู่ช่องเดียวกันไม่ได้นะครับอ่านี้ก็ได้สีน้ำเงินอ่าอันนี้คือมาปั๊มตังค์ครับได้เงินสองบาท แล้วก็สามารถทอยลูกเต๋าใหม่ได้อ่าลูกเต๋าที่อยู่ตรงของเราเผื่อแบบได้แต้มไม่ถูกใจแล้วก็มาอย่างนี้เพื่อทอยใหม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็มาตรงนี้ครับจ่ายลูกเต๋าสีส้มได้ลูกเต๋าสีม่วงสองอันจ่ายสีเขียวได้ตามนี้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ลูกเต๋าใหม่มาเนี่ยให้เราทอยทันทีแล้วก็วางไว้ตรง statue วางไว้ตรงเนี้ยอ่าไอเทพองค์เนี้ยของเราทันทีนะครับอ่าแล้วก็จะมี ถ้ามาดูตรงนี้กันดีกว่าอันนี้คือการเดินเรือนั่นเองนะครับถ้ามาอย่างนี้คือเดินเรือเวลามาเนี่ยอันนี้มันอาจจะบอกว่าไม่ต้องจ่ายลูกเต๋าแต่ความจริงต้องจ่ายลูกเต๋าด้วยนะครับผมดูตรงนี้เลยคนแรกไม่ต้องจ่ายเงินแต่จ่ายลูกเต๋าถ้าจ่ายลูกเต๋าหนึ่งเลขหนึ่งเป๊ะๆจะได้เดินหนึ่งช่อง เลขสองไปเป๊ะได้เดินหนึ่งถึงสองช่อง แล้วก็เลขสามไปเป๊ะได้เดินหนึ่งถึงสามช่อง โดยที่เลขสี่ขึ้นไปจะใช้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีลูกเต๋าที่หน้าสูงๆเท่านั้น บางทีเราต้องมีลูกเต๋าหน้าต่ำๆเพื่อไว้ทำ action อื่นๆที่เราต้องการด้วย เพราะฉะนั้นสูงก็ดีต่ำก็ดีสำหรับเกมนี้นะครับ แต่สูงน่าจะดีกว่าหน่อยมั้ง <laughs> อ่ะเวลาเดินครับก็เวลาไปหยุดที่ไหนเราจะได้ของตรงนั้นทันทีนะครับ ผ่านไม่ได้นะเนี่ยก็ได้ลูกเต๋าสองลูกสี่แล้วก็ได้ได้มาอย่างที่บอกว่าทอยทันที อันนี้ได้ค่า karma point ครับ karma point จะไปขึ้นตรงนู้นมันก็จะขึ้น track นั้น ซึ่ง karma point เนี่ยเราจะมีได้มากสุดเนี่ยคือสามอันเท่านั้น ก็คือถ้าเต็มเนี่ยก็คือเต็มสาม ถ้าอย่างนี้ก็คือไม่มีเลย แต่เริ่มมาเราจะมีคนละหนึ่งนะครับผม โดยที่ค่า karma point เนี่ยในตาของเราก่อนที่เราจะทำ action เนี่ยเราสามารถลดหนึ่งเพื่อพลิกหน้าเต๋าได้นะครับ หรือลดสองเพื่อพลิกหน้าเต๋าสองลูกได้ การพลิกหน้าเต๋าคือยังไง สมมตินี้เป็นสองอยู่ใช่ไหมพอพลิกหน้าเต๋าปุ๊บมันจะเป็นฝั่งตรงข้ามปุ๊บมันกลายเป็นห้าเลยนะครับ หรือถ้าหน้านี้กลายเป็นห้าอยู่พลิกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสองนะครับ หรือถ้าเป็นสี่ก็จะเป็นสามแล้วก็หนึ่งก็จะเป็นหกตามนั้นนะครับผมก็คือมันจะเป็นพลิกไปหน้าฝั่งตรงข้ามของเต๋านั้นๆนั่นเองนะครับอ่าสำหรับแบบเฮ้ยเราทอยได้หนึ่งแล้วเราอยากได้หกอ่ะก็ไปใช้ karma มันพลิกได้นะครับ ซึ่งวิธีการได้ karma เนี่ยก็มีก็ก็ยากอยู่แต่มีตรงนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเงิน ส่วนอันนี้ก็คือได้ทำ action ของตรงนี้อะไรเงี้ย อันนี้คือได้ค่าแต้มอ่ะถ้าเป็นรูปพัดเนี่ยก็คือแต้ม ทุกอย่างก็ simple มากตามนั้นเลย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือบอกว่าอ่าเราได้ลูกเต๋าสีม่วงเนี่ยตามค่า karma ที่เรามีอยู่ ถ้าผมบันนี้ตอนนี้ผมก็ได้แค่หนึ่งลูกนั่นเอง แต่ถ้าผมปั๊ม karma ให้ขึ้นถึงสามก่อนอะไรเงี้ย มาปุ๊บก็ได้ลูกสีม่วงต้องสามลูกนะครับผม อ่านี่คือการเดินเรือนะครับ คือมันจะส่วนใหญ่หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะเป็น one time effect นะครับ แต่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินเรือจนข้ามไอตัวตรงสะพานได้เราจะได้ worker มาเพิ่มด้วยหนึ่งอันด้วยหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็จะเหมือนเป็นเหตุผลย่อยๆหน่อยหนึ่งที่เอาไว้เดินเรือ ส่วนใหญ่คนก็ชอบเดินเรือกันเวลาได้ลูกเต๋าต่ำๆเพราะว่าอย่างน้อยมันได้อะไรกลับคืนมาแถมเราทำไปเรื่อยๆมีสิทธิ์ได้ worker เพิ่มด้วย worker placement ครับ worker เยอะยังไงก็ดีนะครับ มาดูต่อกันดีกว่านะครับ นอกจากนั้นครับก็จะมีตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นตอ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอธิบายทีหนึ่งเราต้องอธิบายนี้ก่อน แต่อ่าอันนี้คือการสร้างนะครับ เราสามารถมาสร้างได้เป็น quarry quarry อ่าเวลาลงก็ลงปึ้งแล้วก็จ่ายเงินหนึ่งบาท จ่ายเงินอันนี้ก็ลดครับปุ๊บอ่าถ้าเงินไม่พอก็ใช้ไม่ได้นะครับ พอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราดูตรงนี้ครับว่าเราอยากจะสร้างอะไร ซึ่งเนี้ยเวลา set up เนี่ยมันก็จะแบ่งตามสีไว้แล้วเนี่ยสีม่วงด้านหลังเป็นกระทิง อันนี้สีม่วงด้านหลังเป็นเสือ แล้วก็อันตรงกลางจะเป็นสีม่วงที่เป็นด้านหลังเป็นงูนะครับผมเอ่อเพื่อทำให้ความหลากหลายในการเลือกซื้อเนี่ยมันมีนะครับอ่าพอเราจะซื้อครับเราเลือกว่าเราจะซื้อสีอะไรนะครับ มีสีฟ้า สีส้ม สีเขียวแล้วก็สีม่วง ถ้าเราเลือกซื้อสีนั้นเราต้องทิ้งลูกเต๋าสีนั้นด้วยนะครับ ก็คือเอา worker ไปลงใช่ไหมจ่ายเงินจ่ายเงินเสร็จเลือกซื้อครับ เลือกเสร็จทิ้งลูกเต๋าตามนั้นนะครับ ถ้าเลือกซื้ออันนี้ก็คือทิ้งลูกเต๋าสีม่วงที่มีแต้มสี่ขึ้นไป ถ้าเลือกซื้อนี้ทิ้งลูกเต๋าสีม่วงกี่ลูกก็ได้ที่มีแต้มแปดขึ้นไปนะครับ ก็คืออาจจะทิ้งเลขสี่กับเลขสี่หรือเลขสี่กับเลขห้าก็ได้เพื่อซื้อนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยลูกเต๋าสูงจะมีผลแหละอ่าถ้าเกิดว่าอยากซื้ออะไรที่มันแพงๆเราก็ต้องมีลูกเต๋าที่สูงกว่านี้สิบเนี่ยเราก็ต้องมีลูกเต๋าแบบหกกับสี่หรือหกกับห้าอะไรแบบนี้หรืออาจจะใช้หลายๆลูกก็ได้ซึ่งการใช้หลายลูกมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะมันเหมือนเสีย resource ไปหลายชิ้นนะถ้าเกิดว่าทอยได้น้อยๆก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผมอ่ะเวลาเลือกซื้อมาสมมติผมเลือกซื้ออันนี้มาครับอย่างแรกเลยคือเราจะต้องต่อให้ถนนอย่างน้อยหนึ่งเส้นเนี่ยเชื่อมเข้าอันนี้ให้ได้นะครับเออต่ออย่างนี้ได้นะครับต่ออย่างนี้ได้ อ่าต่ออย่างนี้ได้ต่ออย่างนี้ได้อ่าเราสามารถพลิกไปพลิกมาได้อิสระเลยว่าเราชอบแบบไหนนะครับตะแคงได้นะครับอ่าอย่างน้อยต้องเชื่อมกับนี้หนึ่งเส้นไม่ว่ามันจะไปไกลขนาดไหนแล้วก็ดูว่าเฮ้ยถนนเนี่ยมันเชื่อมกับอันนี้หรือเปล่านะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราต่อแล้วถนนต่อออกเนี้ยเราจะได้โบนัสตรงนี้เลยก็คือต่อเนี้ยปุ๊บอ่ะได้เงินสามบาทก็หยิบเงินสามบาทมาเลยนะครับถ้าถนนสามารถเชื่อมออกขอบได้ถ้าเกิดว่าถนนเชื่อมมาขอบนี้ไม่มีอะไรก็อดได้อะไรไม่มีอะไรนะครับมาอย่างนี้ก็ได้เต๋าได้แต้มได้เนี่ยตามนี้เลยนะครับผมยิ่งยิ่งมาไกลยิ่งยิ่งโบนัสเยอะแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยถ้าเข้าอย่างนี้ได้ได้แต้มเข้าอย่างนี้ได้ได้ลูกเต๋าก็ได้อัปเกรดอย่างนี้ได้หกบาทนะครับผมอ่ะก่อนที่จะมาอธิบายของที่อยู่ในนี้ครับขอพาทุกคนไปดูการอัปเกรดกันดีกว่านะครับผมเพราะจะมีผลพ่วงกับไอ้ตรงเมื่อกี้ด้วยเวลาได้อัปเกรดครับเราก็สามารถเลื่อนนี้ได้หนึ่งขั้นนะครับผมถ้ามีอย่างนี้แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ได้นะครับคือมันดีตรงไหนมันทำให้ building สีต่างๆที่เราสร้างในบอร์ดของเราเนี่ย มีแต้มเพิ่มมากขึ้นตอนนี้ทุก building ทุกสีครับมีมูลค่าสองแต้มสร้างปุ๊บได้สองแต้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเน้น building สีแดงเราก็อัพให้เต็มก็ได้อ่าแล้วก็ต่ออย่างนี้ครับเวลาเราสร้าง building สีแดงก็จะได้อันละสี่แต้มเลยนะครับก็ต้องดูแนวโน้มดีว่าเราจะสร้างสีอะไรบ่อยๆนะครับผมก่อนที่เราจะอัปเกรดย้ำทีอัปเกรดได้แค่หนึ่งขั้นนะไม่ใช่ขึ้นจนเต็มนะ อ่ะเพราะฉะนั้นครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมซื้ออันนี้มาวางปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับนี่อันนี้มี building สีขาวนะครับ building สีขาวผมตอนนี้เป็นสองแต้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะได้สอง fame point หรือว่าสองแต้มเลยขึ้นมาปุ๊บนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงที่สร้างอาณาเขตหรือเขาเรียกอะไรเหมือนแบบขยายอาณาเขตตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้แต้มด้วยถ้าเกิดว่าเจอ building นั่นเองนะครับ หรือบาง tile เนี่ยมันก็จะมีสอง building เลยอ่ะสมมุติผมสร้างนี่ ปั๊บนะครับก็จะได้สี่แต้มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้สีแดงผมเต็มอยู่ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นสี่แต้มบวกสองแต้มสร้างเสร็จปุ๊บได้หกแต้มเลยนั่นเองอ่ะนี่ก็คือประเภท building ต่างๆนะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีหลักเลยที่ทำให้เราได้แต้มนั่นเองต่อไปครับก็จะมีตลาดนะครับซึ่งตลาดเนี่ยจะมีรูปเงินอยู่นะครับมีตรงนี้มีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้อันนี้นี่เยอะแยะเลยนะครับตลาดเนี่ยก็จะมีสินค้าอยู่ทั้งหมดสามประเภทนะครับจะมี อันนี้น่าจะเป็นข้าวมั้งอ่าอันนี้เป็น ผมเรียกว่าบรอกโคลีแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นอ่าผ้านะอ่าผ้าสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าข้าวผักผ้าอ่าง่ายๆนะครับ ตลาดจะมีสามประเภทแล้วก็จะมีราคาอยู่แปลว่าถ้าเราขายนี้ได้ได้สองบาท ขายนี้ได้หนึ่งบาทได้หนึ่งบาทนะครับ บางทีเนี่ยเหมือนไอเนี่ยบรอกโคลีหนึ่งบาท แต่เนี่ยบรอกโคลีสามบาทนะครับอ่ามันจะมีมูลค่าไม่เท่ากันด้วยนะครับแล้วก็อันเนี้ยเวลามาสร้างในเมืองของเราปุ๊บเนี่ยจะไม่ได้อะไรยังไม่ได้อะไร จนกระทั่งครับจนกระทั่งเราเอา worker ไปลงที่ตลาดอ่าสมมติผมเอา worker ไปลงที่ตลาดตลาดเนี่ยจะมี ห้า ช่องนี้นะครับถ้าลง worker ที่ตลาดนี้เราจะได้เงินทั้งอ่าได้เงินจากตลาดอ่าผักนะครับ ถ้าลงนี้ได้เงินจากตลาดผ้า ลงนี้ได้เงินจากตลาดข้าวนั่นเองนะครับ เวลาลงเนี่ยต้องจ่ายลูกเต๋าด้วย โดยที่ลูกเต๋าเนี่ยจะเป็นจำ maximum จำนวนตลาดที่เราจะเก็บเงินในเมืองของเรา อย่างเช่นถ้าเกิดผมลงอันนั้นแล้วผมจ่ายลูกเต๋าสามผมก็จะเก็บเงินจากตลาดข้าวในเมืองผมได้มากที่สุด สาม ตลาดนั่นเองนะครับ ผมอาจจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตลาดอะในในเมืองของผมอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทิ้งเลขสามก็ต้องเลือก สาม อัน เพื่อให้ได้เงินจากมันนะครับ เวลาได้เงินก็ได้ตามนี้เลยนะครับเนี่ยพวกนี้มาบวกบวกกันแล้วว่าเราได้เงินเท่าไหร่ track เงินก็จะขึ้น อ่านี่จะเป็นวิธีหลักๆ เลยที่ทำให้เราได้เงินจากเกมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งแต้มและเงินนะครับ ส่วนใหญ่จะมาจากอันนี้เลยนะครับ เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญเลยในการเล่นเกมนี้ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็น bonus action ประปรายทั้งหลายแหละที่ทำให้เราได้ในระหว่างทาง ส่วนนี้ก็มาเอา resource นะครับผม อ่า มันก็จะมีตลาด อ่า เนี่ยสามนี้เหมือนกันเลย แต่แค่ประเภทคนละอย่างกันสามบาทอย่างนี้ครับ ฟรีครับ ไม่ต้องเสียลูกเต๋าเลย แต่เราจะได้เงินจากตลาดข้าว ตลาดผ้า และตลาดผักเนี่ยอย่างละอัน อ่า ตรงนี้เช่นเดียวกันได้อย่างละอัน แต่ สองช่องนี้ครับ ถ้าสีแดงลงแล้วเนี่ย สีแดงจะลงนี้อีกไม่ได้แล้ว แต่ไปลงข้างบนได้นะ อ่า เพราะนั้นเนี่ย ตรงนี้เราจะมีได้แค่ อ่า เราจะสามารถลงได้แค่ทีเดียวเท่านั้นต่อหนึ่งรอบนะครับ สีแดงลงได้ แต่สีแดงลงนี้ปุ๊บ สีอื่นยังมาลงนี้ได้นะครับผม ก็คือไม่สามารถลงสีซ้ำกันได้ใน สองช่องข้างล่างนี้ เพราะมันฟรีไง ไม่งั้นโกง ต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือโซนนี้เป็นวังนะครับ วังเรามาหาพวกขุนนางสักอย่างสุลต่านสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอา worker วาง แล้วเราก็จะต้องทิ้งอ่าทิ้งเลขตามนี้นะครับ โดยที่ไม่สนสีเลย แล้วได้ action ตามนั้นทันทีอ่ามาไล่ดูอันบนก่อน ถ้าเราวางตรงนี้ครับ ได้ first player marker นะครับ ก็คือช้างหน้าโง่ตอนแรกนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ สอง แต้มด้วย ลงนี้ปุ๊บได้ลูกเต๋าสองลูกนะครับ แล้วก็ได้จั่วเนี้ยแบบสุ่มไปอันหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีโบนัสต่างๆนานา อาจจะได้เงิน สาม บาท อาจจะได้ลูกเต๋าหนึ่งลูก อาจจะได้อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ที่แน่ได้ลูกเต๋าสองลูกนะเห็นไหม แต้มต่ำมาดีจะตายนะครับ ส่วนนี้ครับได้ลูกเต๋าหนึ่งลูกแล้วได้ค่า karma สองนะครับ ก็เอาไว้อ่าพลิกหน้าเต๋าได้หรือไว้ combo กับสิ่งที่แบบได้ตาม karma อะไรอย่างงี้ บางนี้ครับได้อัปเกรดครับ อัปเกรดอธิบายแล้วนะ ก็เลื่อนในตรง track building ตรงนั้นหนึ่งขั้นนะครับ และได้เงิน สาม บาทด้วย มาตรงนี้ครับ เราสามารถสร้าง tile เนี่ยทับ สิ่งที่เราสร้างไว้อยู่แล้วได้นะครับผมเออปกติแล้วทับไม่ได้นะอ่าแบบเฮ้ยเราอยากจะเปลี่ยนเส้นทางเราอยากโยงไปทางนี้แต่นี่ไม่ลงลงทำไงอ่าเราก็สร้างทับได้ปั๊บนะครับเวลาสร้างทับเนี่ยไม่ใช่ฟรีนะไม่ใช่จ่ายแค่ลูกเต๋าเอา worker ลงจ่ายลูกเต๋าห้าแล้วสร้างฟรีไม่ใช่เราก็ต้องจ่ายตรงนี้อยู่แต่เวลาจ่ายเนี่ยจ่ายให้เอาอันนี้ลบอันนี้ครับเพราะฉะนั้นเก้าลบสี่เหลือห้าจ่ายลูกเต๋าห้าก็พอแล้วแต่ต้องเป็นสีตามนี้นะครับก็คือจ่ายตามค่าต่างนั่นเองก่อนที่เราจะทับไปนะครับส่วนแต้มจาก building ที่เคยได้อยู่แล้วก็ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสร้าง building เยอะๆไว้ก่อนเพื่อเอา fame ไปก่อนแล้วหลังๆเนี่ยค่อยมาสร้างตลาดทับอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอ่าก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่เท่ดีนะครับสอนผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมคนอื่นจะได้รู้เหมือนกันนะครับอ่าถ้ามาตรงนี้ครับ ใช้ลูกเต๋าหกเราจะต้องเดินเรือ exactly หก ช่องนะครับน้อยกว่านั้นไม่ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สุดได้อะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ไกลๆแล้วแล้วมันจะเดินเกินอ่ะเราจะลงนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะมันบังคับว่าได้ เต็มที่หกช่องคือแบบต้องหกช่องเป๊ะๆนั่นเองนะครับหมดแล้วนะครับนี่ก็คือ action ทั้งหมดในบอร์ดนะครับถึงตาเราวางหนึ่งตัว execute action ทำ action ตามที่บอกถึงตาคนต่อไปวางหนึ่งตัวทำ action ในบอร์ดถึงตาไปทำตัวทำ action วนไปเรื่อยจนทุกคนตัวพวกนี้หมดพอตัวพวกนี้หมดก็ดึงกลับครับเราเอาไว้เตรียมรอบต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าในรอบก่อนหน้าไม่มีใครไปลงไอ้ช่องนั้นนะครับตัว first player ช้างหน้าโง่ก็จะเปลี่ยนไปทางซ้ายนะครับผมแล้วก็ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครไปลงนั้นไอ้ตัวเนี้ยเขาก็จะได้เริ่มเป็น first player ในรอบต่อไปนั่นเองแล้วก็วนตามเข็มแบบปกตินะครับเล่นไปเรื่อยๆครับจนเงินกับแต้ม cross กันพอเงินกับแต้ม cross กันปั๊บเนี่ย เล่นให้ถึงคนสุดท้ายนะครับแบบอีกคนละตาไม่ต้องร้อย worker หมดแค่อีกคนละตาเท่านั้นแล้วก็มาดูเลยว่าใครชนะนะครับต่อไปครับมันจะมีอะไรนิดนึงนะครับมันจะมีโบนัสตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมเนี่ยตรงนี้เวลาถึงหรือเกินเนี่ยก็จะได้ตามนั้นอันนี้ก็ได้อัปเกรดอ่าก็จะมีได้คนได้ karma อะไรก็ว่าไปมันไม่ใช่แค่โบนัส fame นะโบนัสเงินก็มีนะครับถ้า cross อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยได้เดินเรือหนึ่งช่องนะครับและให้เอาอันเนี้ยไปวางในโบนัสต่อไปที่อยู่ตรงนู้น นี่อยู่ตรงนู้นเห็นป่ะอ่านี่วางอย่างนี้ครับแล้วถ้า cross นี้ก็จะได้เต๋าสองลูกแล้วก็เนี้ยไปวางในโบนัสต่อไป ผ่านนี้อีกได้เดินเรือหนึ่งช่องวางแล้วต่อไปทำไมถึงต้องมีอันนี้ครับเพราะว่าเงินมันเป็นสิ่งที่สามารถขึ้นลงได้นั่นเองสมมุติถ้าเกิดผมเคยผ่านนี้ปุ๊บอ่ะอันนี้ไปแล้วผมเคยใช้แต่ผมใช้เงินสี่บาทหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วผมก็ได้เงินอีกผ่านอีกก็ไม่ได้แล้วนะเพราะเราต้องดูโบนัสนี้ว่าตอนนี้มันมาอยู่ที่ไหนแล้วนะครับเหมือนเนี้ยเอาไว้ mark ให้รู้ว่าเราเคยได้รับโบนัสนั้นไปเยอะหรือยังแค่นั้นเองนะครับผมความจริงนี้ถ้าจำได้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับอ่า มาแล้วเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ Raja of the Ganges ก่อนอื่นต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ชอบ artwork อะไรประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่ได้ค่อยแบบ ไม่ค่อยจะว้าวกับ first impression ของการเล่นเกมยูโรสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าน่าดึงดูดให้เราเล่นอ่ะ แต่เนื่องจากมันได้รางวัลครับ เราก็ต้องพิสูจน์สิ เฮ้ย มันได้รางวัลว่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ได้เอามาลองเล่นกัน แต่ส่วนอ่าคุณคุณภาพของ component นี่ดีมากๆเลยนะครับอ่าไม่มีอะไรบางๆเลย tile ก็เป็น tile หนาๆมาหมดเลย ไม่มีการ์ดด้วยนะครับ เป็นเกม cardless ซึ่งเท่มากๆ เราจะได้ไม่ต้องใส่ซองกันนะครับ ซื้อแค่เกมไม่ต้องมีซองก็ได้ ลูกเต๋าก็สวยมากๆ เป็นแบบ translucent นะครับ เป็น ใส อ่า ลูกเต๋าใส แล้วก็เป็นสีที่สวยมากๆ ชอบมากๆ นะครับ คุณภาพดีมากนะครับ อ่า โทเค็นอะไรตัดเข้า shape อะไร สวยงามมากนะครับ โอเค ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับ เรื่อง component นะครับถ้า artwork นี่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ อ่ามาดู gameplay บ้างดีกว่านะครับ gameplay เนี่ยเกมเนี้ยต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่แล้วคนเล่นยูโรเนี่ยจะไม่ชอบดวงนะครับ แต่เท่าที่ผมเล่นเนี่ยเกมนี้มีดวงน้อยมาก น้อยจริง ต่อให้ลูกเต๋าเนี่ยเอามาใช้ทอยก็ตาม คือยูโรหลายเกมอะลูกเต๋าไม่ได้ใช้ทอย ลูกเต๋าใช้ในการตัด choice มากกว่า แต่มันก็ทอยอะทอยไว้ก่อน ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นอารมณ์เรียกว่าลูกเต๋าเกมนี้ก็ไม่ได้ใช้ทอยเหมือนกันนะครับ มันเป็นแค่การ determine ว่าเราสามารถทำ action อะไรได้บ้างนะแบบเอาลูกเต๋าเนี้ยไปทำ action อะไรได้บ้าง เอาลูกเต๋าเนี้ยไปใช้อะไรได้บ้าง มันก็เปรียบเสมือนกับการได้ resource ประเภทต่างๆอ่าแล้วเราก็ต้องไปเลือกใช้ว่า ใช้แบบไหนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเต๋าเกมนี้จะเป็นเป็นการบังคับ action ซะมากกว่ามากกว่าการทอยเพื่อตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งอ่ามันเป็นปกติอยู่แล้วของเกมยูโรที่ดีนะครับ ที่ไม่ใช่แบบเอ้ยใครอยากจะทำอะไรก็ได้กลายเป็นว่าทุกคนก็จะไปทำอะไรเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่เนี้ยมันก็เราก็ต้องดูด้วยว่า ทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดจากลูกเต๋าที่เรามีอยู่ ไม่ว่าเอ้ยจะเอาลูกเลขเยอะๆไปซื้อ tile ดีไหมหรือเอาเลขเยอะๆให้ไปเดินเรือหกช่องเลยอะไรเงี้ยหรือได้เลขน้อยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่คือมันไม่มีคำว่าทอยเหี้ยเกมนี้ไม่มีคำว่าทอยเหี้ยคือทอยปุ๊บก็แค่ดูว่าเราไปทำอะไรบ้างนะครับยิ่งเลขน้อยยิ่งดีเลยไปเอาลูกเต๋าเพิ่มสองลูกได้ลูกเต๋าเพิ่มสองลูกมามันก็ได้ทอยอีกนะครับผมอ่าแล้วก็มันก็อาจจะลุ้นเลขเยอะหรืออาจจะได้เลขน้อยเหมือนเดิมแล้วก็ไปเดินเรือก็ได้อ่ะมันจะมีหลายอย่างที่ทำให้เราเลือกใช้ได้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้บังคับอะไรขนาดไม่ใช่เลขน้อยต้องไปเดินเรืออย่างเดียวมันมีอย่างอื่นให้ทำอีกนะครับรวมถึงเลขเยอะก็ไม่ได้เอาไปทำเอาไปซื้อเดียว มันก็ยังมีอย่างอื่นให้ทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเต๋าก็ไม่ได้มาบังคับการตัดสินใจเราอ่ามันก็ยังแบบทำให้เราได้ตัดสินใจอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับรวมถึงเรื่อง karma ที่เราสามารถพลิกหน้าลูกเต๋าได้ อันนี้ก็ชอบที่เขาก็อุตส่าห์ใส่มาให้เกมมันยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แบบว่าทอยเหี้ยสุดท้ายแล้วแม่งทำได้อยู่อย่างเดียวอีกอย่างทำไม่ได้อะไรเงี้ยเออ เพิ่งบอกว่าไม่มีทอยห่วยใช่ไหมแต่มีทอยเหี้ย <laughs> ช่างมันนะครับเพราะเคยอยู่เคยเล่นอยู่อ่ามีช่วงหนึ่งสองรอบเลยที่แบบทอยได้แต่เยอะอะแล้วกลายเป็นว่าเราก็ไปซื้อ tile มันก็ดีนี่หว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เดินเรือเลย แล้วก็ไม่แบบไปหาลูกเต๋าใหม่ๆได้ยากมาก เพราะว่าพอลูกเต๋าเราเยอะเนี่ยเรารู้สึกเสียดายไงเลยเราไปซื้อ tile แทน แต่ถ้าได้ลูกเต๋าน้อยๆมันสามารถลูกเต๋าเนี่ยไปปั๊มเป็นลูกเต๋าได้เพราะมันมีช่องที่แบบว่าเอาลูกเต๋าส้มเลขอะไรก็ได้ ไปวางปุ๊บได้ลูกเต๋าม่วงสองลูกอะไรเงี้ยนะครับผมก็กลายเป็นลูกเต๋าน้อยเนี่ยก็ทำให้เขาอ่ะมีจำนวนลูกเต๋าที่เยอะขึ้นในรอบหน้าๆแล้วก็ทำให้เขาอาจจะพลิกกลับมาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า balancing ตรงเนี้ยเรื่อง balance ตรงเนี้ยคือดีดีมากๆนะครับ อ่าเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่อง downtime เกมนี้ก็ถือว่าต่ำมากต่ำมากๆเลย ถ้าเทียบกับมาราไคโบที่ผมเล่นไปเกมแม่ง downtime สูงมาก แล้วก็เกมยูโรหลายๆเกมที่ downtime เนี่ยสูงมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบไม่ชอบเกมรอ turn นานเนี่ยก็จะ ผ่านไม่ชอบไปด้วยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยลงปึ้งทำปั๊บจบ ลงปึ้งทำปั๊บจบ ลงปึ้งทำปั๊บจบนะครับผมคือมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มี action ที่ต่อเนื่องกันอ่ะคือยูโรหลายเกมบางทีมันจะมี action ต่อเนื่องเช่นตอนนี้อ่ะเดินเดินเสร็จอ่ะมีสาม action อ่ะทำสาม action และในแต่ละ action ก็ต้องมาตัดสินใจมาเลือก choice อะไรอีกเนี่ยก็เรียกแบบเหมือน action ที่มันต่อเนื่องกันมันทำให้แบบ turn ของคนคนหนึ่งอ่ะมันนานเกินไปแล้วก็ถ้าเล่นสี่คนเนี่ยก็รอนานกว่าจะถึง turn เราอะไรเงี้ยแต่เกมนี้เนี่ยมันลงปึ้งได้ปั๊บหยิบวางจบตาคนต่อไปเผลอๆเวลาลงปุ๊บเนี่ย จังหวะที่เพื่อนหยิบของอะเล่นต่อได้เลยเพราะมันไม่มีอะไรขัดกันเลยนะครับเพราะนั้น flow อย่างเงี้ยเขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เรื่อง player interaction เกมนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีผลมีแค่เรือเท่านั้นที่แบบเวลาเดินมันจะเดินข้ามไป อันนี้ลืมบอกว่าเรือเนี่ยห้ามอยู่ช่องเดียวกันนะครับ เวลาคนอื่นเดินนำไปแล้วเราจะเดินข้ามไป แล้วก็มันยังเป็น player interaction ที่ ดีสำหรับเกมยูโรเออไม่ได้แบบขัดกันจนหน้าไหม้แบบทุกอย่างที่กูทำมาพังสลายเพราะมึงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เพราะว่า player interaction ของเกมนี้ที่บอกว่าดีสำหรับเกมยูโรก็แค่การไปแย่งที่นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมยูโร worker placement ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็สนุกตรงนี้แหละนะครับ มันแค่มี player interaction แค่นี้ก็พอก็ทำให้เกมสนุกแล้วแค่การแย่งที่กันแค่นั้นนะครับหรือและเกมนี้ก็ยังยืดหยุ่นอยู่ เพราะว่าเหมือนเขาก็ดูแหละว่าช่องไหนที่คนจะใช้บ่อยๆ มันก็มีให้หลายช่อง แต่ว่ายิ่งวางคุณวางคนหลังๆอ่ะคุณจะเสียเงินเยอะนะครับว่าคุณวางคนแรกได้ได้เสียเงินน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เขาก็เออออกแบบตรงนี้มาได้ดีอีกที่อ่าอย่างดีอีกอันหนึ่งเลยนะครับผมโอ้ยพูดแล้วลิ้นพันนะครับ เพราะฉะนั้นครับเกมนี้คือผมรู้สึกว่าคนที่ชอบยูโรเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะ คุณอาจจะโดนแบบเห็นว่าเฮ้ยเกมเต๋าเลยแบบคุณเลยตัดสินไปว่าเฮ้ยเกมมันต้องแบบต้องพึ่งดวงต้องอะไรเนี่ย และเต๋าก็ต้องมาทอยด้วยเวลาได้เต๋ามาอะไรเงี้ยคุณก็คิดว่ามันจะน่าจะพึ่งดวงแต่ความจริงไม่เลยนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมทอยเต๋าที่สำหรับผมคือแทบไม่มีดวงเลยนะครับผมมันเป็นการแค่ตัด choice action ของเราไปมากกว่า แล้วสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราอยู่ดีว่าเราจะทำมันยังไงให้มันดีที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ Raja of the Ganges ครับ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกม ยอดเยี่ยมครับ ขอให้เป็นเกมยอดเยี่ยมครับ โอ้โห ตอนแรกก็คิดอยู่ให้เป็นแต่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกดีกับมันมาก แล้วก็รู้สึกยังอยากเล่นอีกนะยังมีหลายอย่างให้ผมรู้สึกว่าอยากจะ discover ดู มีหลายสายให้อยากจะลองเล่น แล้วต่อให้เราเล่นสายซ้ำแล้วเนี่ย มันก็รู้สึกสนุกในการ fulfill ตรงเนี้ยในการ fulfill ตรงเนี้ยนะครับ คือมันมันได้หลายอารมณ์มาก ไม่ว่าจะเป็นการ resource management กับการที่แบบเล่น puzzle กับตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเราได้เล่นคาคาซอนเล่นอะไรที่อยู่กับตัวเองอ่ะ คือมันมีหลายมิติอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ตามนั้นแหละครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือถ้าอยากสนับสนุนผมโดยตรงเนี่ย ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับผม แล้วก็ถ้าสมัครแล้วนะครับ ก็อย่าลืมทักเพจผมมาด้วยนะครับ ผมอยากรู้จักคุณคุณนะครับ แล้วก็อยากจะ ดึงเข้าไปในกลุ่มแชทลับด้วยนะครับไม่ลับหรอกนะครับ <laughs> แค่แบบเวลามีอะไรจะได้สามารถสื่อสารกันได้อย่างง่ายนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดฝ่ายติดตามช่องเพื่อนช่องเพื่อนๆผมด้วยอย่าเรียกช่องเพื่อนเพจเพื่อนๆผมที่จะย้ายเข้ามาในช่องนี้นะครับผมเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปของหน้าใหม่ๆทยอยเข้ามาลงในช่องนี้เรื่อยๆก็ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกอ่าช่องนี้มันหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่มาเจอแต่หน้าผมแล้วก็เบื่อแล้วหรือว่าแบบวันหนึ่งมีแค่คลิปเดียวเองนะครับหรือบางวันก็ไม่มีคลิปเนี้ยผมก็อยากจะทำให้แบบทุกๆวันเนี่ยมีคอนเทนต์ให้คุณติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ก็อย่าลืมสนับสนุนผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนเพื่อนๆผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม